อันนี้ก็คืออาหารนกกระทานะครับ ใช้เลี้ยงนกกระทาระยะไข่นะครับ ที่กระผมก็ได้ เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ในณขณะนี้นะครับ อันนี้ก็คืออาหารนกกระทาระยะไข่ซันฟีด 007 นะครับ ซึ่งก็เหมาะสำหรับการเลี้ยงนกกระทาระยะไข่นั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆนะครับกำลังสนใจที่จะเลี้ยงนกกระทา และต้องการหาอาหารสำหรับนกกระทานะครับ ผมก็มีแนะนำตัวนี้เลยนะครับซันฟีด 007 นะครับผมลักษณะอาหารก็จะให้โปรตีนมาประมาณ 22% เหมาะสำหรับสัตว์เล็กๆ อย่างเช่นนกกระทากินนะครับ ย่อยง่ายนะครับนำอาหารไปใช้ประโยชน์ได้ เต็มประสิทธิภาพนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจหรือเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากจะได้อาหารนกกระทาซันฟีด 007 ไปใช้งานนะครับผมก็มีโซนดูแลในโซนภาคกลางนะครับ นครสวรรค์นะครับ ผมอุทัยชัยนาท กำแพงเพชรนะครับ เพชรบูรณ์ บางอำเภอนะครับ ผมสนใจก็ ทักติดต่อสอบถามดูก่อนได้นะครับ ผมถ้าใช้ปริมาณ เยอะนะครับ เราก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีเช่นกันครับผมครับ ขอบคุณครับ